The Secret Romantic Guest House สาวงามกับสามบัณฑิต อี พี ที่ สิบเจ็ด เจ้ามาจับข้าไม่ใช่หรือจับข้าเลยสิ วางดาบลงก่อนช่างแทวาส่งสัญญาณให้สมุนสะกิดจองโยฮาสักนิดแล้วเขาก็แย่งดาบไปได้กลายเป็นได้เปรียบชี้ดาบมาที่จองโยฮาแวบมาดูคังซานกับพวกบ้างคังซานน้ำตาไหลทุกคนตะลึงและเป็นห่วงจองโยฮาเขายอมสละตัวเองเพื่อให้ทุกคนได้หนีไปแต่งานหนักคือคิมชีอุนที่แบกร่างนายหญิงฮวายองมาด้วยนี่สิมัวรออะไรอยู่ขอรับไปเถิดวาบกลับมาที่ป่าไผ่จองโยฮาถูกมัดแล้วนำตัวกลับวังหลวงกลับวังขอรับอ้าวอ้าวเดี๋ยวสิเราต้องไปจับพวกที่เหลือด้วยสิขอรับหนึ่งในพวกที่หนีไปคือพลคุ้มกันนะขอรับมัวชักช้าไม่ได้แล้วฝ่าบาททรงรออยู่ท่านไต่เท้าเราได้ตัวอีซอนมาแล้วค่อยตามหาคนที่เหลือวันหลังก็ได้ไปกันเถอะขอรับ อ้าวทำไมมาทิ้งกันแบบนี้แล้วจะไปตามต่อยังไงตัวคนเดียวเด็กๆยุคอินเวก็ตายหมดแล้ววาร์ปมาที่เรือนหลบภัยลุงยงโฮกับแม่นาจูต่างก็รอคอยพวกคุณหนูด้วยความเป็นห่วงที่ตอนนี้ก็กลับมาอย่างปลอดภัยตายแล้วโถเอ๋ยไม่เป็นอะไรใช่หรือไม่เจ้าคะแม่เจ้าประคุณเอ๋ยข้าก็กลัวแทบแย่กลัวว่าจะเกิดเรื่องไม่ดีขึ้นขอโทษนะที่ทำให้แม่นาจูเป็นห่วงตลอดเลยฮงจูท่าทางจะตกใจน่าดูแล้วพวกบุรุษก็เข้ามาคิมชียอนหน้าเศร้าเชียวคังซานบอกให้นำร่างนายหญิงฮวายองไปไว้ที่ห้องก่อนแล้วเดี๋ยวค่อยฝังศพให้นางวางศพไว้สักห้องก่อนแล้วกันขอรับแบกนานแล้วเมื่อยอยู่พอดีวาบเข้ามาในห้องเราต้องฝังนายหญิงบูยงกักก่อนขอรับข้าจะหาโลงศพกับที่ฝังศพให้เองเจ้าค่ะเดี๋ยวข้าช่วยเจ้าค่ะคุณหนูยูฮาถูกจับตัวไปอย่างนั้นหรือเกิดอะไรขึ้นในป่ากันแน่ดันโอจึงได้บอกว่าผู้พิพากษาจางวางแผนให้กรมยุติธรรมเข้ามาเอี่ยวด้วยหากไม่ได้ยูฮาช่วยเอาไว้คงไม่มีใครรอดปลอดภัยออกมาเฮ้ออย่างนี้นี่เองทีนี้เราจะทำเช่นอะไรกันดีข้าจะไปช่วยเขาขอรับไม่ว่าต้องแลกด้วยอะไรก็ตามข้าก็จะช่วยเขาให้จงได้จังหวะนี้ยุนฮงจูก็ลุกเดินออกไปด้านนอกปะหน้าคิมชียอนเขาก็เลยได้สนทนากันนิดนึงช่างน่าขยะแขยงสิ้นดีเจ้าค่ะท่านต้องดูถูกข้าเพียงใดถึงหลอกลวงกันเช่นนี้แม่นางคิมชียอนเดินเข้าหาแต่ยุนฮงจูเดินถอยออกท่านไม่ควรมายิ้มหวานหยอกเย้ากับข้าข้าไม่รู้เลยว่าท่านสังหารคู่มั่นของข้าข้าก็ดันไปหัวเราะขบขันกับมุกตลกของท่านเสียได้คิมชียอนเดินเข้าไปจะเช็ดน้ำตาให้น่ารังเกียจสิ้นดีมือที่เคยจับมือข้าเปื้อนเลือดคนไปเท่าไหร่แล้วล่ะขอโทษนะคำพูดของข้าคงไม่เพียงพอจะเยียวยาหัวใจที่แหลกสลายของเจ้าเหตุใดคนบริสุทธิ์ต้องตายด้วยเจ้าคะในเมื่อคนที่สมควรตายควรเป็นคนอื่นแท้ๆเออคนอื่นนี่หมายถึงใครอะพระราชนัดดาหรือว่าตัวข้ากันแน่ไม่รู้ไปคิดเอาเองละกันพูดเท่านั้นก็เดินหนีหน้าไปเลยตัดภาพมาที่ลานสอบสวนฝ่าบาทเสด็จมาสอบสวนด้วยตัวพระองค์เองทันที่โนซองกิวยื่นเขี้ยวเสือปิ่นปักจุกขององค์รัชทายาทอีพยองให้ฝ่าบาทนี่อะไรเราเจอตอนค้นอีฮวาวอนพะยะค่ะหลานข้าโตขึ้นเยอะเลยไม่น่าละข้าถึงจำเจ้าไม่ได้คงต้องโทษสายพระเนตรที่ย่ำแย่ข้าจะฆ่าเจ้าอย่างไรดีแค่คิดก็ตื่นเต้นแล้วสนุกให้เต็มที่เถิดพะยะค่ะเอาที่สบายใจเลยความสุขนี้ไม่ยาวนานนักหรอกการครองราชย์ของพระองค์ก็เช่นกันน้อยปากดีนักนะห้ามให้หนำใจแต่รู้ไว้ด้วยว่าจะไม่มีใครได้ยินเสียงเจ้าข้าจะแล่เนื้อเจ้าจากกระดูกทีละนิดจนไม่เหลือแม้กระทั่งวิญญาณพี่ชายที่น่าเวทนาของข้าคงจะไม่ได้เห็นหน้าลูกชายแม้แต่ในยมโลกดูหน้าของจองโยฮาคือแค้นแบบไม่รู้จะอธิบายยังไงแล้วอะจากนั้นเขาก็ถูกนำตัวมาคุมขังทางด้านเสนาซ้ายชินวอนโฮก็ถามทหารผู้คุมว่าเหตุใดการไต่สวนถึงยืดเยื้อนักพระราชนัดดาทรงถูกทรมานอยู่หรือนอกจากจะไม่ตอบแล้วมันยังมองเหมือนรังเกียจอีกด้วยจังหวะนั้นจองยูฮาก็ถูกพาตัวเข้ามาพอดีแล้วเสนาซ้ายชินวอนโฮก็ต้องแปลกใจอ้าวตัวสำรองนี่หว่ามาถึงก็ทักทายคนรู้จักซะหน่อยใต้เท้าอยู่ที่นี่เองหรือเสนาซ้ายจึ้งไปนิดนึงแต่ก็ตามน้ำไปได้พลิ้วเหมือนเดิมพระราชนัดดากระหม่อมเศร้าโศกและผิดหวังยิ่งนักพะยะค่ะ พระราชนัดดาโถเอ้ยขุนนางทั้งหลายต่างคุกเข่าแสดงความเสียใจที่แผนการกับตาลปัตรชะตาเล่นตลกทำให้ทุกคนต้องมากองรวมกันอยู่ที่คุกแห่งนี้เสนาซ้ายมองหน้าจองโยฮาเพราะมีเรื่องต้องกระซิบถามข้อมูลกันอีกหน่อยเกิดอะไรขึ้นพะยะค่ะไม่ต้องห่วงคังซานปลอดภัยดีทรงหมายความว่าข้าซื้อเวลาให้เขาแล้วตอนนี้เราทำได้แค่รอเฮ้อความหวังของหมู่บ้านตัดภาพมาที่ตำหนักฝ่าบาทจางแทฮวาได้สุราพระราชทานรับไปสิเจ้ามีบทบาทสำคัญในการจับตัวอีซอนข้าจะเลื่อนขั้นให้ในเร็ววันเป็นพระมหากรุณาธิคุณพะยะค่ะฝ่าบาทแล้วพระองค์ทรงทราบได้อย่างไรว่าจองยูฮาคือพระราชนัดดาผู้ถูกปลดพะยะค่ะหัวหน้าขันทีสารภาพแล้วว่าใครคือพระราชนัดดาผู้ถูกปลดเช่นนั้นก็เหลือเพียงประหารเขาสินะพะยะค่ะจะให้ดื่มยาพิษนับว่าเป็นโทษที่เบานักจะตัดหัวเสียบประจานก็ง่ายเกินไปข้าจะให้หลานชายคนเดียวของข้าตายอย่างน่าเบื่อเช่นนั้นไม่ได้หรอกทรงมีแผนในใจแล้วหรือพะยะค่ะฝ่าบาทกระยิมยิ้มย่องตัดภาพมาที่ขันทีโนซองกิวที่ตอนนี้ก็มาพบจางแทฮวาตามหมายเรียกได้ยินว่าเจ้ากราบทูลฝ่าบาทว่าใครคือพระราชนัดดาผู้ถูกปลดเจ้ารู้มาตลอดอยู่แล้วหรืออย่ากดเกลี้ยวไปเลยขอรับท่านเองก็ได้คำมั่นว่าจะได้เลื่อนขั้นไม่ใช่หรือฝ่าบาททรงทราบหรือไม่ว่าอีซอนที่เจ้าพบเป็นตัวปลอมตัวปลอมหรือนี่มันเรื่องไร้สาระอะไรกันข้ากราบทูลเรื่องไร้สาระเช่นนี้กับฝ่าบาทดีหรือไม่ว่าคังซานคืออีซอนที่ฝ่าบาททรงตามหาอยู่ต้องการสิ่งใดขอรับบอกมาเถิดข้าต้องการรู้เพียงเรื่องเดียวผลคุ้มกันมันอยู่ที่ไหนข้าไม่ทราบจริงๆว่าผลคุ้มกันอยู่ที่ใดความอดทนของข้ามีขีดจำกัดนะข้าไม่ทราบว่าเขาอยู่ที่ใดแต่รู้จักวัดที่ฝึกผลคุ้มกันขอรับว่าแต่ท่านรู้ได้อย่างไรว่าจองยูฮาเป็นตัวปลอมผลคุ้มกันไม่มีวันทิ้งนายตนเองและหนีเอาตัวรอดเป็นไปไม่ได้เลยวับมาที่เรือนหลบภัยคังซานกำลังจะออกไปหาเสนาซ้ายคิมจีอุนก็มาพบเข้าเสียก่อนดึกดื่นป่านนี้จะเสด็จไปไหนพะยะค่ะไปหาอัครเสนาบดีฝ่ายซ้ายทรงคิดว่าเขาจะปลอดภัยดีหรือพะยะค่ะตะวันขึ้นเมื่อใดค่อยเสด็จไปดูสถานการณ์ไม่มีใครรู้ว่าเขาจะถูกประหารเมื่อใดนี่เป็นช่วงเวลาที่ฝ่าบาททรงรอคอยมาตลอดพระราชนัดดาข้าปล่อยให้ยูฮาต้องทรมานแทนข้าไม่ได้ไม่เช่นนั้นข้าคงยกโทษให้ตนเองไม่ได้ยังไงก็จะไปให้ได้ใช่ไหมแต่ยุนดันโอก็มาสกัดไว้ได้ทันต่อให้ร้อนใจเพียงใดก็ไม่ควรลืมพกดาบติดตัวนะเจ้าค่ะไปดีมาดีนะเจ้าค่ะข้าจะรออืมเดี๋ยวข้ามานะเมื่อออกมาก็พบคิมชียอนยืนเหงาอยู่ลำพังจะยืนอยู่ตรงนั้นทั้งคืนเลยหรือกระหม่อมคิดว่าอยู่ห่างพระองค์ไว้คงดีที่สุดหากข้าบอกว่าข้าเข้าใจว่าเจ้ารู้สึกอย่างไรก็ดูเสแสร้งนักจะเสด็จไปที่ใดหรือพะยะค่ะกระหม่อมจะไปด้วยไม่ต้องหรอกข้าขอโทษที่ไม่สามารถปล่อยเจ้าไปให้เร็วกว่านี้พระราชนัดดาตอนนี้เจ้าทำตามหัวใจได้แล้วจะอยู่ต่อหรือจะจากไปก็ได้หากกระหม่อมไม่อาจปกป้องพระราชนัดดาได้อีกพระองค์ชีวิตกระหม่อมจะมีค่าอันใดเล่าพะยะค่ะทรงช่วยยูฮาเถิดพะยะค่ะกระหม่อมจะปกป้องพระองค์เองแต่คืนนี้อยู่ที่นี่เถิดผู้พิพากษาจางอาจย้อนกลับมารู้ว่าเจ้าอยู่ที่นี่ข้าถึงจะเบาใจโปรดระวังพระองค์ด้วยพะยะค่ะแล้วคังซานก็มาโผล่ที่บ้านเสนาบดีซ้ายแต่ไม่มีใครอยู่พบเพียงเงาของใครบางคนแวบๆคังซานจึงรีบไปหลบดักรอว่าใครกันที่อยู่ในบ้านของเสนาซ้ายอ้าวคนสนิทของท่านเสนาซ้ายนี่เองเผื่อท่านจะมาข้าก็เลยมารอที่นี่ เห็นอีฮวาวอนไม่เหลือผู้ใดเลย เออ ดูแล้วไม่น่าจะโกหกคังซานจึงเปิดหน้าคุยตรงๆ อัครเสนาบดีฝ่ายซ้ายอยู่ที่ใด อยู่ในคุกขอรับ ได้ยินว่าพระราชนัดดาก็ถูกจับแล้วขอรับ ยิ่งยืดเยื้อยิ่งไม่เป็นผลดีกับพวกเรา ต้องรวบรวมคนโจมตีวังหลวงโดยเร็ว มีคนบอกข้าว่าอัครเสนาบดีฝ่ายซ้ายเตรียมการไว้แล้ว หัวหน้ากองบัญชาการฝึกทหาร เคยตกลงจะเข้าร่วมรัฐประหารแล้วก็จริง แต่หลังจากนั้นเกิดเรื่องมากมายสารพัด นัดพบเขาให้ข้าที ข้าจะเกลี้ยกล่อมเขาเอง ขอรับวับมาที่วัด เด็กๆก็อยู่กันปกติที่ไม่ปกติคือช้างแทวาพาสมุนจากสำนักเขตเมืองหลวงมาล้อมจับเด็กๆ ท่านอาจารย์ ท่านเป็นใครกัน พลคุ้มกันของพระราชนัดดาผู้ถูกปลดอยู่ที่ไหน พลคุ้มกันหรือข้าไม่ทราบว่าท่านพูดเรื่องอะไรทำเป็นไขซื้อปะทะกันสักหน่อยพอหอมปากหอมคอบอกมาก่อนที่ข้าจะสังหารทุกคนให้สิ้นหากคำถามยังเหมือนเดิมคำตอบจะเปลี่ยนได้อย่างไรขอรับและแล้วพวกเด็กๆก็พุ่งเข้าจู่โจมเพื่อให้ท่านอาจารย์วิ่งไปส่งข่าวโดยเบ้าสัญญาณช้างแทวาวิ่งตามไปฟันโชกเข้าไปที่แผ่นหลังหนึ่งทีแล้วทุกอย่างก็ตัดมาที่คังซานกับยุนดันโอเขาต้องการให้นางหนีไปอยู่ที่อื่นไม่เจ้าค่ะคังซานดึงแขนไว้ที่นี่ก็ไม่ปลอดภัยเช่นกันหากพวกนั้นเจอเจ้าแล้วอย่างไรเจ้าคะจะให้ข้าหนีเอาตัวรอดลำพังหรือทั้งที่ท่านพี่ยูฮาอาจถูกประหารได้ทุกเมื่อชีวิตทุกคนแขวนอยู่บนเส้นด้ายด้วยเช่นนี้เจ้ามีครอบครัวต้องดูแลนี่หากเจ้าอยากปกป้องพวกเขาเจ้าต้องไปจากฮันยางท่านพี่ก็เป็นครอบครัวของข้าเจ้าค่ะข้าทำเช่นนั้นไม่ได้ดันโอข้าขอร้องละข้าจะไม่เป็นตัวปัญหาฉะนั้นอย่าบอกให้ข้าจากไปเลยนะเจ้าค่ะแล้วยุนดันโอก็เดินหนีออกมานางไม่อยากทิ้งเขาไปขังสารไม่ยอมลดละข้าคงพังสลายไม่มีชิ้นดีหากข้าเสียเจ้าไปอีกคนท่านพี่แค่นี้ข้าก็แทบฝืนไม่ไหวแล้วข้าคงไม่อาจก้าวเดินต่อไปได้อีกข้าปกป้องตนเองได้เจ้าค่ะข้าทำเช่นนั้นมาตลอดและจะทำต่อไปด้วยเจ้าค่ะข้ารู้เจ้าเข้มแข็งกว่าใครไม่ว่าจะเจอวิกฤตใดเจ้าก็จะผ่านไปได้เจ้าค่ะฉะนั้นเชื่อใจข้าแต่ดันโอแม้แต่คนเช่นนั้นก็แหลกสลายหายไปอย่างไร้ร่องรอยนะนั่นแหละที่เรียกว่ารัฐประหารท่านลุงยุกโฮกับแม่นาจูยืนมองทั้งสองคนด้วยความเข้าใจตัดภาพมาที่การนัดพบเจรจาระหว่างคังซานกับหัวหน้ากองบัญชาการฝึกทหารพวกนั้นจับตัวพระราชนัดดาไปขอรับข้าจะต้องให้ท่านช่วยพระองค์ต่อให้ข้ารวบรวมพวกที่เบื่อหน่ายการถูกกษัตริย์กดขี่ข่มเหงมาได้เห็นที่จะผ่านกำแพงวังเข้าไปยากข้าเคยเป็นองครักษ์หลวงรู้จักระบบในนั้นดีหากท่านช่วยข้าหากพวกนั้นปิดประตูวังและสู้กลับฝ่าบาทคงจะทรงซื้อเวลาดึงค่ายทหารทั้งห้าเข้ามาร่วมด้วยก็ได้หากมีคนในให้เราเข้าไปคิดว่าเราจะมีสิทธิชนะหรือไม่ขอรับหากเป็นเช่นนั้นได้ก็น่าจะโค่นเหล่าราชองครักษ์ในพระองค์และบีบบังคับให้พระองค์ทรงยอมจำนนได้กึมกุลหมายถึงราชองครักษ์ในพระองค์คังซานทำหน้าเหมือนคิดถึงยุนกูนำเพื่อนที่เป็นองครักษ์ด้วยกันวาบมาที่ขากลับคิมชียอนจึงแนะนำว่าทรงบอกไปว่าพระองค์คือพระราชนัดดาผู้ถูกปลดดีหรือไม่พะยะค่ะข้าไม่คู่ควรกับตำแหน่งนั้นหรอกอย่างไรเสียยูฮาก็เป็นคนเอาชีวิตไปเสี่ยงเพื่อแบกรับตำแหน่งนี้พระราชนัดดาหัวหน้ากองบัญชาการฝึกทหารจะเคลื่อนทัพไปปกป้องพระราชนัดดาผู้ถูกปลดความมุ่งมั่นที่จะต่อสู้ของพวกเขาจะช่วยยูฮาได้ตอนนี้ ยูฮาสมควรเป็นอีซอนต่อไป ตัดภาพมาที่บุยงกักแกงกีแสงสามสาวก็เย็นบ่นว่า พวกนั้นทำลูกค้าเราหมดอารมณ์ดื่มสุรากันทั่วหน้าเลย เหตุใดถึงมารวมตัวกันที่นี่นะ พวกพลทหารจากสำนักเขตเมืองหลวงใช่ไหมแล้ววันนี้ทำไมนายหญิงถึงไม่มานะ มีเรื่องอะไรหรือเปล่านะ ก่อนหน้านี้เห็นพวกนั้นไปค้นห้องนายหญิงด้วย แล้วแม่วอนจึงได้ถามบัญญาว่าพวกพิพากษาจางไม่บอกอะไรเจ้าเลยหรือบัญญายังไม่ทันได้ตอบคำถามของแม่วอน เด็กน้อยก็มาบอกว่าพี่บัญญามีคนมาหาท่านออกมาสักประเดี๋ยวเธอข้าหรือใครกันนะเมื่อบัญญาออกมายุนดันโอก็เดินผ่านมาบอกว่าตามข้ามาก็พอมาคุยกันสองคน เจ้ายังไม่ตายสินะ เห็นทุกคนที่อีฮวาวอนหายกันไปหมดข้าเป็นห่วงแทบแย่ไปอีฮวาวอนมาหรืออืมเป็นห่วงเลยไปดูได้ยินว่าพระราชนัดดาถูกจับตัวไป อย่าบอกนะ เรื่องมันยาว ไว้ข้าเล่าให้ฟังระหว่างทางระหว่างทางหรือจะไปไหนกัน ความจริงคือนายหญิงวับมาเลยละกันนะหลุมฝังศพนายหญิงฮวายองดีใจที่เจ้ามานะ อยากให้มีคนจากบูยงกักมาสักคนอยู่พอดี ไม่อยากเชื่อเลยเพคะ บัญญาเสียใจกับการจากไปของนายหญิงฮวายอง รินสุราให้นางก่อนเถิดเจ้าค่ะ แล้วคังซานก็เป็นประธานงานศพของนายหญิงฮวายองข้าจะเอาทุกอย่างเป็นเดิมพันและช่วยยูฮาให้ได้ ฉะนั้นหลับให้สบายเถิด ระหว่างทางขากลับบัญญาก็เล่าเรื่องงานเลี้ยงในวังที่กำลังจะเกิดขึ้นให้ทุกคนฟัง งานเลี้ยงหรือเพคะ ราชสำนักจะจัดสอบราชการที่วังหลวงเพคะ ผู้ที่สอบผ่านจะได้รับเชิญไปงานเลี้ยง นางโลมที่บุยงกักก็ได้รับเชิญไปหลายคน จัดงานเลี้ยงหรือแต่แปลกนะเจ้าคะ นึกว่าจะเลื่อนสอบราชการออกไป หรือว่าวันนั้นอาจจะเป็นวันที่โยฮาถูกประหารก็ได้ เช่นนั้นก็สตันกันสักหน่อยนะ จากนั้นคิมชียอนก็วิ่งมาพบท่านอาจารย์ มาทำอะไรที่นี่ ข้าเห็นว่าว่าวส่งสัญญาณ ว่าวส่งสัญญาณหรือเกิดเรื่องขึ้นที่วัดหรอ แล้วทั้งสองก็รีบบึงมาที่วัด คิมชียอนก็วิ่งไปดูท่านอาจารย์ ส่วนท่านอาจารย์ก็วิ่งไปหาเด็กๆที่ด้านใน คิมชียอนรีบประคองท่านอาจารย์ที่หายใจรวยริน ท่านอาจารย์ ผู้พิพากษาจาง แล้วท่านอาจารย์อีกคนก็เดินเข้ามาบอกว่าเด็กๆหายตัวไปหมดเลยขอรับ เขาพาเด็กๆไปที่สำนักเขตเมืองหลวง เขาบอกว่าถ้าเจ้าไม่ไปหาเด็กๆจะ เออหมดแรงพูดพอดี พาท่านอาจารย์เข้าข้างในเถิด จะไปสำนักเขตเมืองหลวงหรือขอรับ ข้าปล่อยให้ไอ้สารเลวนั่นฆ่าเด็กๆไม่ได้หรอก แต่ท่านอาจารย์ก็ขวางเอาไว้ อย่าลืมหน้าที่ตนเองในฐานะพลคุ้มกันสิขอรับ ท่านอาจารย์ หากพลคุ้มกันเอาชีวิตมาเสี่ยงเช่นนี้ ใครเล่าจะปกป้องกษัตริย์ของเรา พวกเขาเป็นเพียงเด็กเล็กๆนะขอรับ ไม่ได้ทำอะไรผิดเลย พูดแล้วคิมชียอนก็ไปตามที่ใจต้องการ วาบมาที่สำนักเขตเมืองหลวง คิมชียอนมาเพื่อส่งจดหมายน้อย เป็นการนัดหมายกับจางแทวา ไม่เห็นหน้ามันหรือไม่ขอรับ มันหนีไปแล้ว จางแทวาจึงรีบเปิดอ่านจดหมายทันที ข้าจะไปที่สำนักเขตเมืองหลวงด้วยตนเอง ขอเวลาสามวัน วาบมาที่เรือนหลบภัย ทั้งสี่คนก็ต้องออกเดินทาง อพยพไปอยู่บ้านน้องชายของลุงยุกโฮ เอาของไปน้อยๆก็พอ ที่บ้านน้องชายข้ามีของใช้จำเป็นแทบทุกอย่าง ปัดโธจะไปมือเปล่าให้รบกวนเขาได้อย่างไรเล่าเจ้าคะ สอบราชการคราวนี้ คงไม่ไปเข้าสอบใช่หรือไม่เจ้าคะ ข้าก็แปลกใจอยู่ว่าเหตุใดท่านถึงสอบผ่านได้ ชะตาของท่านคงไม่ได้เกิดมาสอบผ่านได้เป็นขุนนางกับเขา แม่นาจู พูดไม่มีอ้อมค้อมเลยนะ จริงใจอะไรเช่นนี้โธ่คุณหนูพร้อมกันแล้วใช่ไหมเจ้าคะสองหนุ่มยืนมองสตรีที่รักของตน คิมชียอนเดินหลบไปส่วนคังซานกับยุนดันโอก็มาคุยกันสองคนรอก่อนนะ เสร็จเรื่องเมื่อใดข้ารู้เจ้าค่ะ ว่าประเดี๋ยวท่านพี่ก็มาหาข้าส่วนเรื่องชียอนเอ่อเรื่องนั้นเขากับพี่ข้าต้องปรับความเข้าใจกันเองข้าคงเข้าไปยุ่งไม่ได้ข้าไม่ได้บอกให้เจ้าเข้าไปยุ่งพี่สาวเจ้าก็คงทรมานใจไม่ต่างกันคอยปลอบใจนางหน่อยนะพี่ข้าคงโกรธคงระคนเจ็บที่ถูกหักหลังไม่น้อย ถึงท่านพี่ชียอนจะเจ็บปวดไม่ต่างกันก็เถิด อย่าโกรธเกลียดชียอนนักเลย อย่างน้อยเจ้าก็ไม่ควรโกรธเขาข้าเป็นต้นเหตุของเรื่องทั้งหมดที่ชียอนกลายเป็นเช่นนี้ ที่ยูฮาต้องถูกจับตัวไปเพราะข้าทั้งนั้น ไม่ใช่เจ้าค่ะ ทุกสิ่งทุกอย่างเป็นเพราะทรราชที่ช่วงชิงบัลลังก์ไป อย่าลืมเรื่องนี้เด็ดขาดนะเจ้าค่ะท่านพี่ พูดได้จับจิตขอกอดเพิ่มกำลังใจหน่อยละกัน เมื่อออกเดินทางยุนดันโอก็ยังพะวงเป็นห่วงคังซานแม่นาจูพูดเสียงเข้มว่าอย่าเอาแต่หันหลังกลับไปมองเลยเจ้าค่ะ รีบไปกันเถิด แล้วยุนดันโอก็ตัดสินใจจะไม่อพยพ เพราะนางจะกลับไปสู้เคียงบ่าเคียงไหลกับคังซาน ขอโทษนะแม่นาจูข้าจากไปเช่นนี้ไม่ได้ อย่าพูดเช่นนี้สิเจ้าค่ะคุณหนู เป็นตายร้ายดีอย่างไรข้าก็ไม่ยอมให้คุณหนู กระโจนเข้ากองเพลิงหรอกเจ้าค่ะ รู้ทั้งรู้ว่าพวกท่านพี่กำลังตกอยู่ในอันตรายคอขาดบาดตาย ข้าจะต้องทำอะไรสักอย่าง คุณหนู ไปเถอะ ฮะ ลุงยุคโฮอนุญาตให้ดันโอไป ข้าจะดูแลแม่นาจูกับฮงจูเอง อย่าทำเช่นนี้สิเจ้าค่ะ ต้องห้ามคุณหนูสิเจ้าค่ะ ถึงห้ามไปนางก็ไม่ฟัง คนตัดสินใจไปแล้ว พี่สาวจึงเดินเข้ามาถามให้แน่ชัด ต้องไปจริงๆหรืออืมขอโทษนะพี่ ยุนดันโอจับมือพี่สาวกอดลาแม่นาจู พยักหน้าให้ลุงยุคโฮ แล้วก็กลับไปที่หัวใจต้องการวาร์ปมาที่เรือนหลบภัยขณะนี้ยุนกูนำก็ถูกตามตัวมาให้ร่วมแผนการล้มกษัตริย์ทรราชด้วยอีกคน ยังไม่ตายสินะ ก็นึกว่าไปนอนตายอยู่ที่ไหนซะแล้ว โชคดีที่ข้ายังไม่ตาย วาร์ปเข้ามาที่ด้านใน เป็นอย่างที่ข้าคิดไว้เลย งานเลี้ยงคือที่ที่จะเกิดการประหารนี่เอง ฝ่าบาทประสงค์จะประหารพระราชนัดดาผู้ถูกปลดต่อหน้าทุกคน เป็นการเชือดไก่ให้ลิงดูข้าจะช่วยพระราชนัดดาออกมา ตอนแรกที่ข้าตัดสินใจทำเช่นนี้ คนแรกที่ข้านึกถึงก็คือเจ้า ฮะ ข้าเหรอฝ่าบาททรงล้ำเส้นเกินไปแล้ว หลังปลงพระชนพระราชนัดดาแล้ว คงจะทรงทำร้ายผู้คนนับไม่ถ้วน หากเจ้าลังเลก็กลับไปได้เลยข้าจะไม่กล่าวโทษเจ้า เชื่อใจข้าถึงเพียงนั้นเลยหรือถ้าเกิดข้ากลับไปรายงานเรื่องเจ้ากับองครักษ์หลวงละทุกคนมองหน้ายุนกูนำโดยเฉพาะคิมชียอน พยายามไขว่คว้าบางสิ่ง โดยไม่ยอมเสียบางสิ่งไปนับเป็นความโลภเมื่อคังซานกล่าวจบยุนกูนำก็บอกว่าเราอาจร่วมทางเดียวกันไปแล้วก็ได้นะ บอกตามตรงข้าสะใจยิ่งนักตอนที่เจ้ายิงธนูใส่ทรราชนั่นคังซานยิ้มให้ยุนกูนำจังหวะนี้ยุนดันโอที่กลับมาก็แอบฟังแผนการอยู่ด้านนอกในวันงานเลี้ยงเราจะเข้าวังหลวงเราต้องยุติงานเลี้ยงซึ่งจะช่วยพระราชนัดดาไว้ได้แต่ฝ่าบาทคงไม่ทรงยกเลิกงานเลี้ยงเพียงเพราะกบฏไม่กี่นายโธ่เอ้ยมีกันแค่ห้าคนจะสำเร็จหรือหากทุกอย่างเป็นไปตามแผนฝ่าบาทก็จะทรงปั่นป่วนเช่นกันตลอดหลายปีที่ผ่านมาที่จับพระราชนัดดาผู้ถูกปลดไม่ได้ฝ่าบาทอยู่กับความหวาดหวั่นว่าจะเสียบัลลังก์มาตลอดฟังนะถึงเราจะเข้าวังไปหลอกฝ่าบาทสำเร็จประเดี๋ยวก็คงจะทรงรู้ว่าถูกหลอกแล้วเราแค่ต้องยื้อเวลาจนอาทิตย์อัสดงแล้วหัวหน้ากองบัญชาการฝึกทหารจะนำทัพมาถึงแต่ว่าท่านบอกว่าจะมีคนในให้พวกเขาเข้ามาไม่ใช่หรือขอรับเราจะไปขอให้พระพันปีทรงออกประกาศแต่งตั้งเราจะนำสิ่งนั้นมาทำให้องครักษ์หน้าประตูต้องยอมถอยโอ้ยเราเข้าตำหนักพระพันปีไม่ได้หรอกก็นะคงต้องให้นางในเอาจดหมายไปทูลถวายพระองค์แล้วคังซานจึงหันมาถามคิมชียอนว่าเจ้านั่งเงียบจมกับความคิดอะไรอยู่ตั้งแต่เมื่อครู่แล้วเหมือนมีคนอยู่ข้างนอกเมื่อทุกคนออกมาดูก็ไม่เห็นใครคิมชียอนกับคังซานจึงเดินไปเปิดประตูหาแต่ละห้องแจ็คพอตยุนดันโอนี่เองเจ้ามาอยู่ที่นี่ได้อย่างไรข้าบอกให้ไปจากที่นี่แล้วไม่ใช่หรือทุกคนมองมาที่ยุนดันโอรอฟังว่านางจะตอบว่าอย่างไรข้าก้าวขาไม่ออกเลยจากไปไหนไม่ได้เจ้าค่ะดันโอ ให้ข้าไปเอาประกาศมาดีหรือไม่เจ้าคะไร้สาระสิ้นดีข้าจะพาเจ้าไปส่งเองเตรียมตัวออกเดินทางเลยไร้สาระอะไรกันเจ้าคะคนที่ดูเหมือนนางในที่สุดในนี้ก็มีแต่ข้านะยุนกูนำจึงได้สนับสนุนความคิดของยุนดันโอด้วยว่าอย่างนางน่าจะเข้าตำหนักพระพันปีได้อยู่นะลองเชื่อใจให้ดันโอจัดการเถิดเรามีเวลาไม่มากแล้วคิมชียอนก็ส่งเสริมซะงั้นเจ้าก็รู้ว่าดันโอเคยเข้าวังหากมีคนจำนางได้เล่าหากข้าหลบฝ่าบาทได้ก็ไม่เป็นอะไรแล้วเจ้าค่ะเฮ้อเหนื่อยใจกับชีมากตกค่ำคิมชียอนยืนมองท้องฟ้าคังซานเดินออกมายืนมองด้วยตกลงเองมองอะไรวะฟ้าปิดมองไม่เห็นดาวสักดวงในวันที่มีงานเลี้ยงทันทีที่เสร็จภารกิจกระหม่อมจะจากไปทันทีพะยะค่ะจากไปหรือหากกระหม่อมจากไปโดยไม่ได้ร่ำลาโปรดเข้าพระทัยด้วยเถิดพะยะค่ะคังซานพูดไม่ออกได้แต่ทำหน้าเศร้าตัดภาพมาที่คุกจองยูฮานั่งคิดถึงคำพูดของนายหญิงฮวายองภาพมากยอมลูกแม่จงตามหาความสุขให้พบนะยูฮาจึงคิดในใจเสียงดังว่าขอโทษนะขอรับท่านแม่จากนั้นเสนาบดีซ้ายชินวอนโฮก็เข้ามานั่งปลอบใจงานเลี้ยงใกล้เข้ามาแล้วพะยะค่ะเราไม่มีทางรู้เลยว่าจะเกิดอะไรขึ้นต่อให้มีอะไรผิดพลาดข้าก็จะตายในฐานะอีซอนมันคือราคาที่ข้าต้องจ่ายฐานที่ใช้ชีวิตในฐานะอีซอนมาองค์ชายต้องทรงเข้มแข็งไว้นะพะยะค่ะข้าอาจจะตายแต่พี่ชายข้ายังอยู่และเขาจะโค่นล้มฝ่าบาทได้เป็นแน่เฮ้อคังซานเป็นความหวังของหมู่บ้านอีกแล้วตัดภาพมาที่ตอนเช้าที่ลานหน้าท้องพระโรงเหล่าข้าราชบริพารกำลังจัดเตรียมสถานที่กันอย่างขมักเขม้นที่ด้านนอกสองบัณฑิตสหายคนสนิทของจองยูฮาก็ยิ้มภูมิใจที่ได้รับเชิญมาในวันนี้ทางด้านยุนดันโอก็แต่งตัวเป็นกีแซงเพื่อจะหาทางลอยเข้าวังไปหาพระพันปีแม่วอนสงสัยจึงได้ถามว่าที่จะเข้าวังหลวงอยากได้สิ่งใดกันหรือเจ้าคะข้าไม่ได้จะบ่นหรอกเพราะข้าได้เครื่องประดับแล้วแต่ก็นะคราวนี้จะมีงานเลี้ยงนี่คิดดูสิว่างานจะวิเศษและงดงามเพียงใดแม่วอนพูดเพราะพวกนางต้องเสียสละไม่ได้เข้าร่วมงานเลี้ยงแต่ยุนดันโอก็ให้เครื่องประดับเป็นสินน้ำใจแทนบัญญาเป็นห่วงยุนดันโอมากจึงถามว่าต้องไปให้ได้สินะยุนดันโอพยักหน้าเป็นคำตอบตัดภาพมาที่ฝ่าบาทขณะนี้ก็บุกมาที่ตำหนักพระพันปีเพราะพระนางไม่ยอมเสด็จไปร่วมงานเลี้ยงงานเลี้ยงทรงเกียรติจะจัดขึ้นในเร็ววันนี้แล้วกระหม่อมอยากให้เสด็จแม่มาร่วมเป็นเกียรติแก่เรางานนี้จะยิ่งใหญ่ตะการตายิ่งนักพะยะค่ะอย่าบอกนะว่าซอนเสด็จแม่ต้องไปทอดพระเนตรเห็นร่างหลานรักถูกถึงเป็นชิ้นๆสิพะยะค่ะคิดจะทำอะไรเขาพระพันปีโกรธหนักมากฝ่าบาทหาได้สนใจไหมตัดภาพมาที่ด้านหน้าประตูวังกลุ่มคณะละครเล่ที่คังซานกับพวกปลอมตัวเข้าวังคังซานเดินไปบอกกับยุนดันโอว่าข้าส่งข่าวไปก่อนแล้วตรงไปเข้าเฝ้าพระพันปีเลยนะเจ้าค่ะท่านพี่ย้ำหลายรอบแล้วนี่เจ้าค่ะอย่าได้กังวลใจเลยเจ้าค่ะข้ารู้สึกเช่นเดียวกันเจ้าค่ะหากข้าเสียท่านพี่ไปข้าคงมีชีวิตต่อไปไม่ได้อีกเลยฉะนั้นจากนี้ไปคิดถึงแต่ตนเองนะเจ้าค่ะแล้วเมื่อถึงเวลาต่อคิวเข้าวังทุกคนต้องโชว์ป้ายยืนยันตัวตนของตนเองคิมชียอนเกรงจะเกิดปัญหาเขาจึงบ่นถึงเพื่อนองครักษ์ของคังซานเจ้ากูนำอะไรนั่นน่ะน่าจะมาถึงได้แล้วนะรออีกนิดเถิดขอรับงานเลี้ยงใกล้จะเริ่มแล้วขืนยืดเยื้อเกินกำหนดยูฮาอาจเป็นอันตรายได้ยุนดันโอสามารถผ่านเข้าไปได้แล้วตายจริงพวกเราคือคณะละครจากหมู่บ้านนำซานขอรับมาตามรับสั่งฝ่าบาทแต่หน้าหล่อๆของคังซานนั้นมันคุ้นเสียเหลือเกินช้าก่อนข้าคุ้นหน้าเจ้าชอบกลนะจะเคยเจอคนต้อยต่ำเยี่ยงข้าได้อย่างไรเล่าขอรับไม่หรอกข้าว่าข้าเคยเจอเจ้าที่ไหนมาก่อนแน่ๆจังหวะลุ้นระทึกยุนกูนำก็มาช่วยไว้ได้ทันให้พวกเขาเข้ามาเถิดขอรับองครักษ์หลวงมาทำอะไรถึงที่นี่หากงานเลี้ยงล่าช้าเพราะพวกนี้ฝ่าบาทจะกลิ้วเอานะขอรับเช่นนั้นก็เข้าไปสิเข้าไปเลยขอรับวับมาที่สำนักเขตเมืองหลวงจางแทวากำชับสมุนให้เตรียมตัวพร้อมรบทุกเมื่ออย่าประมาทแม้แต่เสี้ยววินาทีเดียวขอรับจังหวะนี้สมุนก็เข้ามารายงานเรื่องบางอย่างมีเรื่องอะไรพระราชนัดดาผู้ถูกปลดจะถูกประหารชีวิตในงานเลี้ยงหรือขอรับจางแทวาจึงคิดถึงวันนั้นที่จองยูฮาบอกว่ามาช่วยข้านะข้าจะรอเจ้าจะว่าอย่างไรเพราะเรื่องนี้นี่เองเจ้าถึงได้ขอเวลาสามวัน วับมาที่สี่หนุ่มคณะละครเล่ตอนนี้รอดักจับองครักษ์เพื่อจะยืมชุดยูนิฟอร์มปลอมตัวเป็นองครักษ์หลวงแล้วเหยื่อก็เดินมาให้จับเสร็จแล้วก็ลากมามัดรวมกันไว้ถอดชุดพวกองครักษ์มาใส่ก็เท่ไม่เบาไปกันเถอะคังสารชวนผองเพื่อนยุนกูนำที่รออยู่ด้านนอกก็นำอาวุธมาให้ทุกคนโดยเฉพาะคังสารนี่คือดาบที่เจ้าให้ข้าเก็บไว้ให้วับมาที่ยุนดันโอที่ตอนนี้ก็ยืนรอสังกุงของพระพันปีมาพาตัวไปเข้าเฝ้าเจ้าของเรือนพักแรมอีฮวาวอนใช่หรือไม่เจ้าคะเจ้าค่ะท่านเป็นสังกุงของพระพันปีใช่หรือไม่เจ้าค่ะเชิญทางนี้เจ้าค่ะวับมาที่พระพันปีตอนนี้พระนางก็ได้เขียนพระราชสวนีแต่งตั้งอีซอนเป็นกษัตริย์ซ่อนตัวอยู่ในนี้งานเลี้ยงจบแล้วค่อยออกไปนะเพคะพระพันปีมีอีกเรื่องที่ซอนขอมานั่นคือธนูครบชุดพร้อมใช้งานเขาบอกว่าเจ้าจะปกป้องตนเองยิงธนูเป็นหรือเพคะพระราชนัดดาทรงสอนหม่อมฉันจังหวะนี้พระสนมพักฮีบินก็บุกเข้ามาในตำหนักพระพันปีครั้งนี้นางช่างจองหองไร้มารยาทกับผู้อาวุโสยิ่งนักพระสนมเอกไม่ได้นะเพคะพระสนมไม่ได้นะเพคะยุนดันโอรีบนำองค์การของพระพันปีเก็บไว้ใต้กระโปรงแล้วลุกขึ้นไปยืนหลีกทางให้พระสนมพระสนมเอกทรงบุกเข้ามาเช่นนี้ไม่ได้นะเพคะนี่มันเรื่องอะไรกันฝ่าบาทมีรับสั่งให้หม่อมฉันมานำเสด็จพระองค์ด้วยตนเองเพคะเชิญเสด็จเพคะแล้วพระสนมพักก็บังเอิญหันไปมองยุนดันโอแล้วกำลังเริ่มจะสงสัยพระพันปีจึงต้องออกโรงแสดงละครดึงความสนใจพระสนมพักโอ๊ยข้าเวียนหัวนะพยุงข้าเดินหน่อยพระพันปีนี่ก็เก่งใช่ย่อยไหวพริบเป็นเลิศการแสดงละครเยี่ยมดูแววตาของพระนางสิฝากความหวังไว้ที่ยุนดันโอร้อยเปอร์เซ็นต์ตัดภาพมาที่ลานพิธีเลี้ยงฉลองวันประหารพระราชนัดดาฝ่าบาทดูจะ enjoy กับงานเลี้ยงครั้งนี้พระสนมพัก entertain ฝ่าบาทเต็มที่นางเดินเข้าไปรินสุราให้ฝ่าบาทแล้วถามว่าทอดพระเนตรพวกนางโลมเริงระบำทรงเพลิดเพลินถึงเพียงนั้นเลยหรือเพคะดูแล้วไม่คึกคืนบ้างหรือแต่การแสดงปิดท้ายจะเร่าร้อนแดงฉานและงดงามกว่านี้อีกใช่แล้วนั่นแหละคือจุดประสงค์ของงานนี้วับมาที่รองหัวหน้าองครักษ์ตอนนี้เขามารายงานหัวหน้าองครักษ์ว่าผู้พิพากษาจางมาขอเข้าเฝ้าขอรับผู้พิพากษาจางหรือขอรับเขาบอกว่ามีเรื่องสำคัญขอรับและหัวหน้าราชองครักษ์คิมฮวานจึงมาพบจางแทวาด้วยตัวเองช่วยกราบทูลฝ่าบาทว่าพวกภักดีต่อพระราชนัดดาผู้ถูกปลดอาจลอบเข้ามาในวังหลวงมั่นใจแค่ไหนร้อยเปอร์เซ็นต์ท่านใต้เท้าเราตามหาองครักษ์หลวงที่ออกลาดตระเวนไม่พบขอรับอาจเป็นฝีมือพวกมันก็ได้นะขอรับจางแทวาบอกกับหัวหน้าองครักษ์ระหว่างที่ข้าไปกราบทูลฝ่าบาทหาตัวพวกมันให้เจอคนของข้าจะคอยช่วยเจ้าเองขอรับท่านใต้เท้าหัวหน้าองครักษ์หลวงยกหน้าที่นี้ให้จางแทวาแล้วการแสดงสุดเซอร์ไพรส์ก็มาถึงเมื่อทหารควบคุมตัวจองยูหาออกมาบัณฑิตคนสนิทสองคนตกใจนี่มันอะไรกันนี่แล้วหัวหน้าองครักษ์คิมฮวานก็เข้ามาทูลฝ่าบาทว่าคนของอีซอนลักลอบเข้ามาในวังหลวงพะยะค่ะก็จับพวกมันสิเอออันที่จริงเอาพวกมันไปรวมกับอีซอนที่อยู่ตรงนั้นก็ได้นะระหว่างเราจัดการเรื่องนี้ทรงยุติงานเลี้ยงก่อนดีหรือไม่หยุดพูดได้แล้วข้ากำลังสนุกเฮ้อไม่ฟังกันเลยแล้วฝ่าบาทก็ประกาศเสียงดังว่ากบฏที่หลบหนีทางการมานับสิบสิบปีโดนจับได้เช่นนี้นับว่าเป็นการนำพาความปิติยิ่งมาสู่ราชวงศ์ยิ่งนักด้วยเหตุนี้ข้าจะประหารอีซอนพระราชนัดดาผู้ถูกปลดเป็นการแสดงปิดฉากอันยิ่งใหญ่ของงานเลี้ยงครั้งนี้ประหารมันพะยะค่ะแล้วทหารก็ได้จูงม้าเข้ามาห้าตัวอย่าบอกนะว่าจะฉีกแขนฉีกขากันในวังหลวงเลยหรือโอ้นี่มันเรื่องวิปริตอะไรกันพระองค์เป็นถึงพระโอรสขององค์รัชทายาทเชียวนะกอยอนยองบทลงโทษว่าด้วยการฉีกแขนฉีกขาคอยดูก็แล้วกันเลือดสดๆของกระหม่อมจะยังคงอยู่คอยอาบชโลมพระองค์จนหายใจไม่ออกเหล่าขุนนางและราษฎรของแผ่นดินนี้กล้าแกร่งพอที่จะยืนหยัดสู้กับความหวั่นเกรงมัวรออะไรอยู่ฉีกแขนฉีกขามันบัดเดียวนี้
พะยะค่ะ
พะยะค่ะพระพันปีน้ำตาคลอ แต่ยูฮาถูกทหารนำเชือกรัดคอ แขนขาทั้งสองข้างครบ ห้า จุดพอดี ทางด้านคังซานกับลูกทีมตอนนี้กำลังมุ่งตรงไปช่วยยูฮาที่งานเลี้ยงจังหวะนี้จางแทฮวาและเหล่าองครักษ์ก็ตามมาเจอเข้าพอดี คิมชียอนบอกให้ทุกคนไปช่วยยูฮาเขาจะรับมือคนเหล่านี้เองคนคุ้มกัน สุดท้ายก็มาเจอกันที่นี่สินะ ไปก่อนเลยตรงนี้ข้าจัดการเองแน่ใจหรือทุกคนพร้อมจะสู้ไปด้วยกันนะ แต่ฝีมือของคิมชียอนนั้นแค่นี้จิ๊บจิ๊บเราไม่มีเวลาแล้วรีบไปเถอะแล้วคังซานก็ต้องไปช่วยยูฮาส่วนคิมชียอนก็พุ่งโจมตีรุมพวกจางแทฮวาตายหาไปเหลือเพียงจางแทฮวาเพียงผู้เดียวไม่ได้การละต้องถอดหมวกที่เกะกะนี่ออกก่อนนะ เด็กๆยังมีชีวิตอยู่หรือไม่ คนเยี่ยงเจ้ามีเมตตากับเขาด้วยหรือข้าจะปลิดชีพเจ้าพร้อมปลอบโยนดวงวิญญาณของลูกชายข้าแล้วทั้งสองก็ปะทะฝีดาบกันผลลัพธ์เป็นไปตามคาดหมาย ผลคุ้มกันสุดหล่อของเราปิดจ็อบได้อย่างสวยงาม งานนี้จางแทวายังพูดแขวะให้คิมชียอนปวดใจซ้ำซากนี่คือสิ่งที่เจ้าต้องจดจำเอาไว้ ด้านที่เจ้าเป็นตอนนี้คือตัวตนที่แท้จริงของพลคุ้มกัน เจ้ามันก็แค่ผีดิบกระหายเลือดที่หิวโหยรอวันฆ่าคนรายต่อไป แล้วเสียงฮงจูก็ลอยมาหลอกหลอนซ้ำอีกว่าน่ารังเกียจสิ้นดี มือที่เคยจับมือข้าเปื้อนเลือดคนไปเท่าไหร่แล้วล่ะ เสียงฮงจูตามหลอกหลอนคิมชียอนเพราะเจ้าจางแทวามันบิ้วอารมณ์สุดๆข้ารู้ว่าท้ายที่สุดข้าก็ต้องตายด้วยน้ำมือเจ้า แต่ข้าก็ยังต้องตามหาเจ้าให้เจอ มันคือความมุ่งมั่นของคนเป็นพ่อที่สูญเสียลูกชายไป คิมชียอนหลั่งน้ำตาอีกแล้วอย่าไปร้องไห้นะคนดี จบ อี พี ที่ สิบเจ็ด แต่เพียงเท่านี้ ขออนุญาตอวยพร อย่าอดอย่าอยากอย่ายากอย่าจนอย่าต่ำกว่าคนอย่าจนกว่าเขา อย่าลืมกดติดตามพวกเราองค์หญิงอีพะยูนและลูกๆอีกสี่ตัวด้วยนะเพคะ เจอกัน อี พี หน้าจะอวสานแล้วนะ